สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมน้ำพริกเรื่องเล็กนะครับ จาก Channel Namprik Story นะครับ วันนี้เราอยู่กับรูบิค Pyraminx สองคูณสองนะครับ มีเพื่อนๆขอมาใน Channel นะครับ แว็บแรกนะครับที่ผมเห็นรูบิกลูกนี้นะครับผมคิดว่ามันจะเหมือนรูบิกที่เคยเล่น แต่ที่ไหนได้นะครับ มันไม่เหมือนกันเลยสักนิดนะครับ ก็คือมุมมันบิดไม่ได้นะครับ <laughs> ทีแรกคิดว่าจะได้กินนิ่มๆนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอ่าโอเคนะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นลูกไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าหากสิ่งที่ขอนั้นนะครับ ตรงกับคอนเซปต์ที่ผมวางไว้นะครับ ก็คือเล่นให้เป็นไม่ใช่เล่นให้เร็วนะครับ ผมยินดีที่จะสรรหาข้อมูลมาให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการเล่น Pyraminx สองคูณสองเป็นอย่างไรนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ไม่ว่ารูบิกของเพื่อนๆตอนนี้นะครับ จะเละตุ้มเป๊ะแค่ไหนก็ตามนะครับ ให้เรามองหานะครับ มุมสักหนึ่งมุมนะครับ มุมไหนก็ได้นะครับ แล้วหยิบมันขึ้นมาครับ ผมจะเลือกมุมนี้ นั่นก็คือสีฟ้ากับสีแดงนะครับ จับด้านสันแบบนี้นะครับ ก็หาตัวเอง จากนั้นผมจะมโนนะครับว่าสิ่งที่เรามองเนี่ยมันเหมือนสุนัขจิ้งจอกนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็คือมีตาสองข้างนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนข้างบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นใบหูถูกไหม แต่ตอนนี้หูมันสีเหลืองนะครับ มันแน่นอนว่ามันไม่ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมจะต้องปรับให้มันเป็นหูสีฟ้านะครับ โดยการบิดด้านนี้ทิ้งไปนะครับ หรืออาจจะบิดไปข้างหน้าก็ได้ครับ เพื่อจะได้เห็นการเคลื่อนไหวเนาะ หูเขียวนะครับ ผิดนะครับ อันนี้เหมือนหูตกนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ไปต่อนะครับ ผิดนะครับ หูเหลืองผิดนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ลองอีกข้างหนึ่งครับ ด้านนี้ต้องเป็นหูสีแดงนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้ลองหาหูสีฟ้าครับว่าอยู่ไหนนะครับ ลองหาดูนะครับ ของเพื่อนๆอยู่ตรงไหนครับ ของผมอยู่หลังสุดเลย ในกรณีที่ชิ้นที่เราต้องการที่จะเล่นนะครับ อยู่ด้านหลังสุด ให้นำมันมาไว้ด้านบนให้ได้ก่อนนะครับ โดยการบิดที่ตำแหน่งนี้นะครับ ให้เรียกว่าตำแหน่งแกน U ก็ได้นะครับ สังเกตนะครับ เวลาที่เราเล่นแกน U นะครับ หมาป่าของเราจะไม่ขยับนะครับ แปลว่าเราเล่นถูกนะครับ ชิ้นที่ผมต้องการมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ จากนั้นบิดมายังตำแหน่งของมันเลยครับ ด้านที่มันสมควรจะอยู่นะครับ ด้านนี้นะครับอ่าได้แล้วนะครับ เป็นหมาป่าแบบนี้เลยนะครับ หมาป่าหน้าสองสีนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับ หลังจากที่ได้หน้าหมาป่านะครับ นั่นก็คือชิ้นที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ต้องเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมด ฉะนั้นผมจะมองหานะครับ ชิ้นมุมที่มีสีแดงและสีฟ้าประกอบอยู่ในชิ้นนั้นนะครับ มองหาได้จากไหนครับ มองหาได้จากมุมนี้นะครับ มุมนี้ มุมตรงนี้นะครับ ถ้ามีนะครับ หรือมุมด้านล่างสุดนะครับ พยายามนำมุมดังกล่าวนะครับ มาไว้ที่ปลายหูด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมต้องการสีฟ้าแดงนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ของผมอยู่ด้านหลังนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ทีนี้ผมก็รู้แล้วนะครับ ว่าชิ้นที่ผมต้องการเนี่ยอยู่ด้านหลัง ผมก็จะนำมันไปไว้ที่ปลายหูด้านซ้ายนะครับ มาแล้วนะครับ สีฟ้าแดงนะครับ แบบนี้เลย สาเหตุนะครับ ทำไมผมถึงต้องให้เอาไปไว้ที่ด้านซ้าย เพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าบางคนนะครับ ตอนนี้ชิ้นที่เขาอยากจะเล่นนะครับ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ คืออยู่ตรงนี้นะครับ จำเป็นที่จะต้องเอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ในกรณีที่หมาจิ้งจอกของผมสีฟ้าแดงใช่ไหมครับ แต่ชิ้นที่ผมต้องการจะเล่นเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเลย เราจะต้องนำมันออกก่อนนะครับ วิธีการนะครับ บิดหูขวาขึ้นมานะครับ จากนั้นนำชิ้นที่เราจะเล่นนะครับ ไปเก็บไว้ด้านซ้ายมือ ตรงหูด้านซ้ายนะครับ จากนั้นบิดหูหมาป่าลงมาครับ ก็จะกลับมาเป็นหมาป่ารูปเดิมนะครับ มาตั้งหลักเหมือนเดิมนะครับ ผมจะตั้งโจทย์แบบนี้ ทุกครั้งที่จะนำชิ้นที่เราจะเล่นนะครับ มาใส่ ให้นำชิ้นดังกล่าวนะครับ มาไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ เช็คดีๆนะครับ หมาป่าของผมยังอยู่หน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ตั้งโจทย์พร้อมแล้วนะครับ จากนั้นผมจะบิดหูหมาป่าด้านขวาขึ้นนะครับ และบิดที่แกน U นะครับนำชิ้นที่ผมต้องการจะเล่นนะครับ เข้ามานะครับหนึ่งครั้งทางด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าบิดมาแล้วแบบนี้สีไม่ต่อเรียงสวยงามนะครับ ให้บิดไปด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ เอาไปไว้ที่เดิมนั่นเองก็คือเอาไปไว้หูด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นบิดหูขวาลงมาครับ มันก็จะกลับมาตั้งหลักเหมือนเดิมนะครับ เป็นรูปหมาป่าเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับตั้งโจทย์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือนำสีที่เราจะเล่นนะครับ ไว้ด้านบนแบบนี้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อตั้งโจทย์เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็บิดหูขวาขึ้นนะครับ แล้วก็บิดที่แกน U ไปทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าสีต่อแล้วนะครับ แบบนี้เรียงการสวยงามนะครับ ให้บิดหูขวาลงได้เลย ทีนี้ผมจำเป็นจะต้องตัดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทบทวนเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ แล้วกลับมาพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ